ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรค รวมถึงความล้มเหลวค่ะ มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตเลย ซึ่งคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อยู่แล้ว เมื่อคุณกำหนดเป้าหมายหรือว่าออกเดินทางสู่จุดหมายปลายทางใหม่ คุณจะเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคที่คาดไม่ถึง แต่บททดสอบที่แท้จริงก็คือ ภาวะวิกฤตที่อาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถึงแม้ความสามารถในการแก้ปัญหาของคุณจะเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ความสามารถในการรับมือกับภาวะวิกฤต มันจะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวในชีวิต มีการประมาณการไว้ว่าทุกวันนี้บุคคลทั่วไปจะประสบภาวะวิกฤตทุกสองหรือว่าทุกสามเดือน ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจด้านการเงินครอบครัวหรือว่าสุขภาพก็ตาม นั่นก็หมายความว่าทุกคนที่คุณรู้จักรวมถึงตัวคุณเอง อาจจะกำลังประสบกับภาวะวิกฤต เพิ่งหลุดพ้นจากภาวะวิกฤต หรือว่าใกล้จะประสบกับภาวะวิกฤต ภาวะวิกฤตมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดการไว้ เกิดขึ้นแบบไม่ได้มีปี่มีขลุ่ย และเนื่องจากคุณไม่สามารถทำนายได้ว่าภาวะวิกฤตจะเกิดขึ้นเมื่อใด สิ่งเดียวที่คุณทำได้เมื่อมันเกิดขึ้นก็คือการตอบสนองให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ในงานวิจัยที่กินเวลานานหลายปีของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด นักวิจัยเขาได้ทำการสำรวจในการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีของประธานบริษัทและผู้บริหารระดับสูงสุดจำนวนหลายร้อยคน จากบรรดาบริษัทชั้นนำประมาณ หนึ่งพัน อันดับแรกของนิตยสาร Fortune ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในเกือบทุกแวดวงธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรม โดยพิจารณาข้อความต่างๆที่เขียนถึงบรรดาผู้บริหารระดับสูงเหล่านี้ตั้งแต่สมัยที่พวกเขาเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ เพื่อมองหาคุณสมบัติต่างๆที่ผู้ประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดมีเหมือนๆกัน งานวิจัยดังกล่าวเผยให้เห็นว่ามีคุณสมบัติอันโดดเด่นสองประการแรกที่ผู้บริหารระดับสูงเหล่านี้มีเหมือนๆกัน ประการแรกก็คือพวกเขาทำงานเป็นทีมได้อย่างยอดเยี่ยมตอนที่พวกเขาเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ พวกเขาถือว่าเป็นสมาชิกที่ดี และก็ทุ่มเททำงานที่เป็นประโยชน์ให้กับทีมของพวกเขา เมื่อพวกเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น พวกเขาก็แสดงความสามารถในการรวบรวมคนเก่งๆเข้าด้วยกันเป็นทีม และก็วางระบบให้กับลูกทีมสามารถบรรลุเป้าหมาย และผลลัพธ์สำคัญสำหรับบริษัทของตนเองได้ คุณสมบัติประการที่สอง ซึ่งนับว่ามีความสำคัญมากที่สุด ก็คือความสามารถในการรับมือกับภาวะวิกฤตผู้นำระดับสูงในทุกสาขาอาชีพได้แสดงให้เห็นตลอดชีวิตการทำงานว่า พวกเขาสามารถรับมือกับภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นักวิจัยก็ยังค้นพบข้อมูลอื่นอีกด้วยนั่นก็คือการทำงานเป็นทีมมันเป็นทักษะที่สอนกันได้ในงานสัมมนาและการประชุมเชิงปฏิบัติการ แต่ความสามารถในการรับมือกับภาวะวิกฤตมันเป็นสิ่งที่สอนกันไม่ได้ กิจกรรมการแสดงบทบาทสมมติและก็การจำลองสถานการณ์ในห้องฝึกอบรมไม่ได้ช่วยให้ผู้นำมีทักษะนี้ขึ้นมาได้ เราสามารถเรียนรู้และก็แสดงให้เห็นถึงวิธีการรับมือกับภาวะวิกฤตได้ก็ต่อเมื่อเกิดภาวะวิกฤตขึ้นจริงๆเท่านั้น มันเป็นความพลิกผันหรือว่าความล้มเหลวที่อาจจะคาดการณ์ได้ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรง ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ผู้นำที่แท้จริงจะปรากฏขึ้นมาเพื่อคลี่คลายสถานการณ์และก็แก้ปัญหา ในชีวิตของคุณปัญหามันคือบททดสอบที่คุณจะต้องผ่านไปให้ได้เพื่อก้าวต่อไปข้างหน้า ภาวะวิกฤตที่คุณต้องเผชิญในชีวิตประจำวัน มันคือบททดสอบความสามารถและวุฒิภาวะที่แท้จริงของคุณ มันคือดัชนีชี้วัดความเป็นตัวคุณได้ดีที่สุด มันคือตัวบ่งชี้ที่ดีที่สุดถึงความกล้าหาญ ความฉลาด ความหนักแน่น และการมองการไกลที่คุณได้สั่งสมมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อคุณเป็นผู้นำที่กำลังเผชิญกับภาวะวิกฤต ทุกคนจะจับตามองดูว่าคุณจะตอบสนองยังไง ทุกคนจะประเมินและตัดสินคุณ ผู้คนจะยกย่องหรือว่าเหยียบย่ำคุณ ขณะที่พวกเขากำลังประเมินคุณอยู่ ภาวะวิกฤตมันคือช่วงเวลาสำคัญ มันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต คุณสมบัติหนึ่งที่ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดจะแสดงออกมาเหมือนกันก็คือ ความสามารถในการคงความสุขุมเยือกเย็นในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับความพลิกผันหรือว่าความล้มเหลว เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับปัญหาหรือว่าภาวะวิกฤต ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสามารถเปิดสวิตช์ในหัวของตัวเองให้ช่วยให้พวกเขาสามารถคงความสุขุมและก็ควบคุมตัวเองได้อย่างเบ็ดเสร็จ พวกเขาเข้าควบคุมอารมณ์และสถานการณ์แทบจะทันที บรรดาผู้บริหารระดับสูงจะไม่เคยโกรธหรือว่าจะไม่เคยอารมณ์เสียให้ใครเห็นเลย พวกเขาไม่เคยแสดงความตื่นเต้นหรือว่าความรำคาญออกมาให้ใครเห็น อันที่จริงแล้วดูเหมือนว่าพวกเขาจะแสดงออกในทางตรงกันข้ามมากกว่า พวกเขาจะผ่อนจังหวะให้มันช้าลง สุภาพ และก็นอบน้อมมากยิ่งขึ้น เฮโรจินีน อดีตประธานบริษัท ไอ ที แอนด์ ที ซึ่งมีบริษัทในเครือมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า ขั้นตอนสำคัญที่สุดในการรับมือกับปัญหาทางธุรกิจใดๆก็ตาม ก็คือการเสาะหาข้อเท็จจริง เขากล่าวไว้ว่า จงค้นหาข้อเท็จจริง ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ทึกทักเอาเอง ข้อเท็จจริงแต่เพียงเปลือกนอก หรือว่าข้อเท็จจริงที่เลื่อนลอย จงขุดคุ้ยจนกว่าคุณจะได้ข้อเท็จจริงที่แท้จริง ข้อเท็จจริงไม่เคยโกหก และเมื่อไหร่ก็ตามที่แจ็คเวล อดีตประธานบริษัท General Electric ได้เผชิญหน้ากับปัญหา เขาจะถามว่าความจริงคืออะไร เขายืนกรานที่จะรู้ถึงความจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ ไม่ว่าความจริงนั้นจะดีหรือว่าร้ายก็ตาม ผู้บริหารเหล่านี้พบว่า ยิ่งพวกเขารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าภาวะวิกฤตใดๆก็ตามได้มากเท่าไหร่ พวกเขาจะยิ่งมองเห็นทางออก หรือว่าวิธีในการลงมือปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ดูเหมือนว่าทางออกของปัญหาจะปรากฏขึ้นได้ด้วยการเจาะลึกลงไปสู่แก่นกลางของปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากสืบหาข้อเท็จจริงแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือคุณจะต้องรู้ว่างานที่สำคัญที่สุดของคุณคืออะไร งานที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องทำคืออะไร คำตอบก็คือการคิดนั่นเอง ความสามารถในการคิดอย่างแจ่มแจ้ง และก็การตัดสินใจให้ดีมันเป็นตัวกำหนดเส้นทาง และคุณภาพชีวิตของคุณ คนที่คิดได้ดีกว่า ก็จะได้ข้อสรุปที่ดีกว่า พวกเขาจะลงมือปฏิบัติได้ดีกว่า และก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าคนที่ไม่ได้ให้เวลากับการไตร่ตรองถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะสม ก็มักจะได้ข้อสรุปที่ผิดพลาด ตัดสินใจผิดพลาด แล้วก็ลงมือปฏิบัติผิดพลาด ซึ่งทั้งหมดนี้นำไปสู่ผลลัพธ์ที่แย่กว่าที่ควรจะเป็น รวมไปถึงความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทักษะที่มีค่าที่สุดซึ่งสามารถมอบให้กับชีวิตและก็งานของคุณได้ก็คือ ความสามารถในการคิดอย่างสุขุมและชัดเจน ซึ่งต้องอาศัยการดึงตัวเองให้ออกห่างจากสถานการณ์ ขณะที่กำลังรับมือกับความพลิกผันที่จู่โจมเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว คุณต้องคงความเป็นกลางเอาไว้ให้ได้ คุณต้องจินตนาการว่าคุณคือที่ปรึกษาจากภายนอกที่เข้ามาเพื่อวิเคราะห์และก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าภาวะวิกฤตนี้ คุณจะต้องรักษาระยะห่าง ขณะที่คุณกำลังตรวจสอบสถานการณ์ คุณต้องไม่นำอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ขณะที่กำลังรวบรวมข้อมูล เมื่อคุณรู้สึกว่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างครบถ้วนแล้วเท่านั้น คุณจึงจะให้คำแนะนำและตัดสินใจได้ และหนึ่งในทักษะสำคัญที่สุดที่คุณสามารถพัฒนาได้ก็คือการคาดการณ์ถึงภาวะวิกฤต ในการฝึกฝนทักษะนี้ คุณจะต้องมองเส้นทางชีวิตไปอย่างอนาคตข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอนะคะ คุณจะต้องมองเส้นทางชีวิตไปอย่างอนาคตข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอ และก็ถามตนเองว่า สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้คืออะไร สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้คืออะไร สิ่งใดที่อาจจะทำให้แผนการของคุณหยุดชะงัก หรือว่ามันกีดขวางไม่ให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ จงระบุปัญหาหรือว่าภาวะวิกฤตทุกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ จงใช้กฎ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ว่า ถึงแม้ปัญหาร้ายแรงจะมีโอกาสเกิดขึ้นเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ก็จงเขียนมันออกมา จงคิดว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วจะมีผลกระทบอะไรตามมาบ้าง และคุณจะตอบสนองกับมันยังไง บริษัท Royal Dutch Shell ซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีชื่อเสียงโด่งดังในด้านการวางแผนด้วยการจำลองสถานการณ์ เนื่องจากบริษัทแห่งนี้มีแหล่งน้ำมันและก๊าซ สถานีสูบน้ำมัน ระบบท่อส่งน้ำมัน เรือ โรงกลั่น และปั๊มน้ำมันกระจายตัวอยู่ทั่วโลก บริษัทจึงได้พัฒนาสถานการณ์จำลองขึ้นมามากกว่า หกร้อย สถานการณ์ เพื่อที่จะรับมือกับภาวะวิกฤตได้อย่างหลากหลายกรณีที่มันเกิดขึ้นจริง ด้วยเหตุนี้ ถ้าหากเกิดปัญหาท่อขนส่งน้ำมันแตกที่คาซัคสถาน เกิดสงครามกลางเมืองที่ไนจีเรีย หรือว่าเกิดปัญหาน้ำมันรั่วลงทะเลที่阿拉สกา Royal Dutch Shell ก็ได้เขียนแผนการรองรับไว้หมดแล้ว บริษัทเตรียมพร้อมที่จะตอบสนองอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดความเสียหายและให้เกิดค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด รวมทั้งเคลื่อนย้ายน้ำมันและก๊าซจากสถานที่หนึ่งไปยังอีกสถานที่หนึ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการขาดแคลนเชื้อเพลิง ในทางเดียวกัน คุณก็ควรที่จะมองไปข้างหน้า และก็นึกถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้แผนการของคุณหยุดชะงักหรือว่ากีดขวางไม่ให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ จากนั้นคุณก็กลับมามองสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ถามตัวเองว่า หากสถานการณ์เช่นนั้นจะเกิดขึ้นในอนาคต ฉันจะทำยังไงเพื่อที่รับมือกับมันให้ได้ ยิ่งคุณคิดล่วงหน้าถึงปัญหา ความท้าทาย และภาวะวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งสุขุมและมั่นใจมากขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นจริงๆ มันก็เหมือนกับฤดูร้อนที่หมุนเวียนมาแทนฤดูใบไม้ผลินั่นแหละค่ะ ชีวิตของคุณก็ต้องเผชิญกับปัญหา และภาวะวิกฤตอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องเล็กก็ตาม ทั้งหมดนี้มันจะนำเราไปสู่องค์ประกอบสำคัญที่สุดของความลับที่แท้จริงสู่ความสำเร็จ ก่อนหน้านี้เคยพูดไปแล้วว่า มีโอกาสมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เครื่องบินจะบินออกนอกเส้นทาง ทุกเที่ยวบินจากสถานที่แห่งหนึ่งไปยังอีกสถานที่แห่งหนึ่ง มันจำเป็นที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เครื่องบินเดินทางต่อไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ในชีวิตของคุณนั้น คุณจะต้องปรับเปลี่ยนเส้นทางอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน ในทุกๆชั่วโมงของแต่ละวัน คุณจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ หรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดฝัน ความสามารถในการปรับเปลี่ยนเส้นทางได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนั้น จะเป็นตัวชี้ขาดความสำเร็จของคุณได้มากกว่าปัจจัยอื่นใดทั้งหมด เนื่องจากคนส่วนใหญ่กลัวความล้มเหลว พวกเขาจึงต่อต้านการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาก็ตาม ซึ่งมันก็เป็นไปตามกฎของความเฉื่อยที่บอกไว้ว่า สิ่งใดก็ตามที่กำลังเคลื่อนที่ มีแนวโน้มที่เคลื่อนที่ต่อไป จนกว่าจะมีแรงต้านมาจากภายนอก มนุษย์เราจึงมีแนวโน้มที่จะทำสิ่งเดิมๆต่อไป วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า โดยไม่ได้มีเหตุผลอื่นใด นอกเหนือไปจากความจริงที่ว่า พวกเขารู้สึกเคยชินกับการทำเช่นนั้น เฮโรจีนีนได้กล่าวไว้ว่า ปัญหาใหญ่ที่สุดของผู้บริหารไม่ใช่การติดเหล้าหรือว่าการบ้างาน แต่มันคือการยึดติดกับศักดิ์ศรีและก็หน้าตาของตัวเอง คนส่วนใหญ่ไม่ชอบเป็นฝ่ายผิด ถึงแม้ว่าจะเห็นอยู่ตามตาก็ตามว่าพวกเขานั้นเป็นฝ่ายผิด แต่พวกเขาก็ไม่ชอบที่จะยอมรับมัน และเนื่องจากพวกเขาให้ความสำคัญกับหน้าตาของตัวเอง พวกเขาจึงมีความคิดและก็มีอารมณ์ที่แปรปรวน เพื่อหลีกเลี่ยงการยอมรับว่าตนเองนั้นทำผิดพลาด ถ้าหากถูกจับได้ว่าทำผิดพลาด คนส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มที่ทำเป็นเฉย หรือว่าปฏิเสธ หรือบางคนก็อาจจะโทษคนอื่นก็ได้ โทษคนอื่น ทุกอย่างทำทุกอย่างเลยเพื่อที่จะไม่ยอมรับว่าตัวเองนั้นทำผิด จากข้อมูลของสมาคมการบริหารจัดการของสหรัฐอเมริกาได้ระบุไว้ว่า ในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนั้น โอกาสที่คุณจะทำผิดพลาดมีไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลที่คุณรู้จะเปลี่ยนแปลงไป เทคโนโลยีก็จะก้าวหน้าขึ้น คู่แข่งของคุณจะทำในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง เหตุการณ์ต่างๆที่อยู่นอกเหนือการควบคุม อาจจะทำให้แผนการและความตั้งใจที่ดีที่สุดของคุณไร้ความหมายไปเลยก็ได้ อย่างเช่นในวันศุกร์คุณอาจจะลงมือร่างแผนการตลาดที่ไร้ที่ติขึ้นมาดีแบบดีมาก ซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการวางแผนนานหลายสัปดาห์เลยทีเดียว แต่พอถึงวันจันทร์กลับมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องโอ้โหค่อนข้างใหญ่โตอย่างเหตุวินาศกรรมวันที่ สิบเอ็ด กันยา หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ได้อย่างเช่น การตัดราคาของคู่แข่ง ซึ่งล้วนแล้วแต่มันทำให้คุณต้องปรับเปลี่ยนแผนการใหม่ทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมความยืดหยุ่น จึงเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่คุณนั้นจะต้องพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่รับมือกับพายุ เพื่อที่รับมือกับสภาพอากาศที่มันแปรปรวน และก็ฟ้าแลบฟ้าร้อง ซึ่งคุณต้องเผชิญระหว่างการออกเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางของคุณ คุณต้องพร้อมที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น และก็ลงมือปรับปรุงตนเอง คุณจะต้องคำนึงว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง มากกว่าคำนึงว่าใครเป็นฝ่ายถูก และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเผชิญหน้ากับภาวะวิกฤตที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ให้คุณควบคุมความคิด และสถานการณ์ของคุณโดยการถามตัวคุณเอง และคนอื่นด้วยคำถามสำคัญต่อไปนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรากำลังพยายามทำอะไรอยู่ ข้อที่สอง เราพยายามทำมันยังไง ข้อที่สาม มีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม ข้อที่สี่ ข้อสันนิษฐานของเราคืออะไร ข้อที่ห้า จะเกิดอะไรขึ้นหากข้อสันนิษฐานของเราผิดพลาด ข้อที่หก เมื่อได้รับคำตอบข้างต้นแล้ว เราควรที่จะลงมือทำสิ่งใดบ้างในทันที และข้อที่เจ็ด สิ่งแรกที่เราควรลงมือทำคืออะไร จงแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากปัญหา ข้อเท็จจริงมันคือสิ่งที่ตายตัวและเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เหมือนกับเหตุการณ์ในอดีตที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หรือเหตุการณ์ในปัจจุบันที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ อย่างเช่นสภาพดินฟ้าอากาศ แต่ในทางกลับกัน ปัญหามันคือสิ่งที่คุณแก้ไขได้ คุณสามารถทำบางอย่างกับมัน คุณสามารถใช้ความคิดของคุณในการค้นหาทางออกได้ มีกฎง่ายๆเพียงข้อเดียวนั่นก็คือ จงอย่าอารมณ์เสียหรือว่าโกรธในสิ่งที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ จงอย่าอารมณ์เสียหรือว่าโกรธในสิ่งที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ให้เอาเวลาและก็พลังงานไปใช้ในการรับมือกับความท้าทายที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้แทน จงเตือนตัวคุณเองว่า จงอดทนกับสิ่งที่ไม่อาจแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ และคุณก็สามารถนำข้อความทั้งสามแบบต่อไปนี้นะคะ ไปใช้เป็นประจำเพื่อที่จะช่วยให้ความคิดของคุณนั้นปลอดโปร่งและเพื่อเพิ่มความสามารถของคุณในการรับมือกับสถานการณ์อันยากลำบากใดๆก็ตาม เมื่อคุณใช้ข้อความเหล่านี้ในการตอบสนองต่อปัญหาและอุปสรรคจนเป็นนิสัย คุณก็สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก และนี่ก็คือกุญแจสำคัญที่ช่วยคุณไปถึงจุดหมายปลายทางตามที่ปรารถนาได้ ข้อที่หนึ่ง เมื่อคุณตัดสินใจไปแล้ว แต่ข้อมูลหรือว่าสถานการณ์ใหม่ๆพิสูจน์ให้เห็นว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด จงอย่ากลัวที่จะพูดว่าฉันผิดเอง ทันทีที่คุณยอมรับว่าคุณเป็นฝ่ายผิด สถานการณ์ดังกล่าวก็จะสิ้นสุดลงทันที อย่าเสียเวลาไปกับการแก้ตัวเพื่อที่จะหาเหตุผลมาหักล้าง แค่พูดออกไปว่าฉันผิดเอง พูดออกไปเลยว่าฉันเนี่ยผิดเอง แล้วก็เริ่มหาแนวทางในการแก้ไขที่มันจำเป็นโดยอ้างอิงจากข้อมูลใหม่ๆที่เพิ่งรู้มา ข้อที่สองที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ก็คือ ฉันทำผิดพลาด คำนี้นะคะ ฉันทำผิดพลาด เนื่องจากคุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชีวิตของคุณจึงเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดทั้งในเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่อย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณสามารถยอมรับได้อย่างสุขุมและก็มั่นใจว่าไม่ได้สมบูรณ์แบบ รวมทั้งยอมรับว่าข้อสรุปของคุณผิดพลาด และคุณก็ได้ทำผิดพลาดไป เนื่องจากข้อมูลที่มีอยู่อย่างจำกัด สถานการณ์นั้นก็จะสิ้นสุดลง ถึงตอนนี้ทุกคนก็สามารถพุ่งเป้าไปที่การแก้ปัญหา และการลงมือปฏิบัติที่จะช่วยให้กลับสู่เส้นทางอีกครั้งได้ ข้อที่สามก็คือคำว่า ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ตลอดชีวิตของคุณ คุณตัดสินใจโดยอ้างอิงจากสิ่งที่คุณคิด และรู้สึกในช่วงขณะของการตัดสินใจ แต่หลังจากเวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่วัน คุณก็อาจจะมองสถานการณ์ต่างออกไปจากเดิม ข้อมูลล่าสุดอาจจะบอกให้คุณรู้ว่า การตัดสินใจก่อนหน้านี้ของคุณไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เมื่อคุณเข้มแข็งพอที่จะยอมรับเพียงแค่ว่า คุณเปลี่ยนใจ แล้วคุณก็สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ กุญแจสำคัญของการประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณปรารถนาก็คือ การปรับเปลี่ยนเส้นทางไปตลอดทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณ และก็อย่าลืมว่าคุณสามารถเปลี่ยนความคิดของตัวเองได้ตลอดเวลาเลยที่คุณต้องการ